สวัสดีจ้ะอีกรอบนะจ๊ะ วันนี้พามาที่ศาลาธรรมศพลีของเรานะจ๊ะ มาดูซิว่าบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ย ชาวศาลาธรรมศพลีกมองว่าโอกาสใครจะเป็นผู้ชนะอะไรยังไง ไปดูกันเลย อ่ะ นี่มากันที่นักแข่งของ เจ ดี Esport ของเรา ซึ่งเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยคุณอาร์ตเคิล
ดีครับ ดีครับ
คุณเข้าโปรลีกกันนะ คุณเก่งมากนะ ต้องให้รางวัลหน่อย
ขอบคุณครับ มา
อืม
เก่งมากน้อง
ขอบคุณครับพี่
สมแล้วที่อยู่ทีม เค ดี Sport
วิ เค ดี คืออะไร
จริงหรือไม่ที่คุณกุ๊กจะสร้างทีม
กุ๊กไง
เอฟ ซี ออนไลน์ในปีหน้า
ผม จริงครับ แล้วผมจะเป็นนักแข่งเองสามไม้ผมแข่งคนเดียวหมด
และจะให้มีเจมส์สลิกกับฮันนิวาล
อุ๊ย ไม่เอาไอ้พวกนี้อ่อนเนี่ย ไอ้พวกนี้อ่อนจริงคือในลีกมันไม่เข้ารอบเลย
ดู ดูวันนี้เขาถามแล้วว่าตกลงเป็นตลกหรือเป็นนักแข่งอะไรสองคนนั้น
เป็นตลก
อ๋อเหรอแล้วตลกไหม
คือไม่ ไม่ตลกด้วย
โอ้เป็นอะไรก็ไม่ดี
ไม่ดี
อ๋อแต่ว่า เค อาร์ อะไรนะ
เค
เค ดี
อ๋อ เค ดี ย่อมาจากอะไรอะ เค ดี เนี่ยมันต้องมี
เดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิด
อ่ามันไวไปหน่อยนะ
ไว้หน่อยแต่เป็น เค ดี ไปก่อน
ก็ค่อยเด้อ
เออนี่อ่ะคุณอัตเคิล เจ ดี สปอร์ตเราแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลว่ามา
ครับ ก่อนเกมเจอวิลล่า
เมื่อกี้ยังบ่นกันอยู่เลย
ยังเออยังเมื่อกี้นั่งคุยนั่งคุยกับแจ๊บอยู่
คืออันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยเราจะ on วันอาทิตย์เพราะนั้นเนี่ยผ่านเกมกลางสัปดาห์มาที่เสมอวิลล่าสองสอง
อ่า เกมกับกับกับสัปดาห์ อืม คือพอตอนเนี้ยมันมันมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อืม
นะครับ ก็อาจจะเราเชียร์ลิเวอร์แล้วกันขอเฉือนแล้วกัน
เออ เท่าไหร่
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะ
สองหนึ่ง
ลิเวอร์สองหนึ่งนะ
สองหนึ่งครับ
อ่ะคุณแจ๊บสมัยที่เก้าคุณก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของกัญชาซาดิว่า
แฟน ไม่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลนะก็คุณบอกไง
เฮ้ยคนคนรู้น่ะ หลังๆอ๋อถ้าวันนั้นถ้าอาร์เซนอลแพ้ก่อนวันเสาร์อะ
เออ
อืม
เสมอก็ได้
อ่ะเขาจะมาเอามันขึ้นอยู่กับวันเสาร์แต่พอดีว่าวันนี้เราอัดคลิปวันพฤหัสแล้วจะ
ใช่
on วันอาทิตย์เพราะเราไม่รู้
อืม
ใช่
ผลวันเสาร์
ทีเนี้ยผม
ถ้าอาร์เซนอลแพ้เนี่ยลิเวอร์พูลมันจะชิล
อืม
อ่า
แต่ถ้าอาร์เซนอลเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยมันจะระยะห่างมันจะเหลือห้า
ห้าแต้มแต่แข่งเท่า
แต่
ใช่
กัน
อ่าใช่
ก็ขอเป็นแบบหนึ่งศูนย์
อืม
ลิเวอร์พูลนะ
แล้วก็เป็นนูนเยสกลับมาเรียกความมั่นใจแก้ตัว
อ๋อแก้ตัวเหรอแก้ตัวเหรอ
นี่คุยกันยังเพิ่งคุยกันเลยเนี่ย
ถอดเสื้อ
อ๋อโอเคแล้ว
แล้วก็ลืมว่าตัวเองโดนเหลืองแล้วไปหนึ่ง
โดนเหลืองสอง
ไม่ต้อง
ใบแดง
โอเค
แล้วก็เช็ค วี อาร์
แต่ยาม
เช็ค
ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีก
ไม่ได้ แล้วก็เอาใบเหลืองคืน
โดนแดง
แล้วก็ฟรีหมดเลย
ไปคนอื่นดีกว่าโอเคมาที่ดีเจงูเห่า
ครับผมเชลซีแชมป์ครับ
ดำลงดำลง
มึงได้ฟังคำถามกูยังเนี่ยยังไม่ได้ถามเลย
ครับผม
คือล่าสุดคุณมีเพลงเนี่ยเพลงคุณร้องไง
เบาไอ้แสนเบาไอ้แสนไอ้แรงไอ้แสนไอ้ลิงไอ้แสนจำได้เท่านี้
เพลงมึงเองนะพี่
ครับผมอุ้ยจะไปจำเยอะผมจำเรื่องอื่น
อ๋อเหรอใครเป็นพระเอก เอ็ม วี นะ
ผมนี่แหละ
แล้วมีมีแก๊งพี่ๆที่เขาเคยอยู่ข้างในอ่ะ
ใครอยู่เพิ่งไปสัมภาษณ์เจ๊มานี่
มีใครบ้าง อ่ะพี่เอิญวัดใหญ่
พี่แอลครับว่าพี่แอลรถ
กูยังไม่ได้คุยกับเขา
อยู่เทป อยู่เทปไหนวะเนี่ย
เออพี่เอิญวัดใหญ่ใช่ไหม
ครับผมพี่เอิร์ธวัดใหญ่อะพี่เอิร์ธวัดใหญ่
อ่าก็ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ผม เบาครับเบา
เบานะไป search ใน YouTube ได้เลย
เบาคออะ
เบา เบา
เบาทอทหารการัน
เบา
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 เจ๊แกล้งอ่ะ
เบา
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 เออได้นะไงฉีกเลยเป็นไง
เออ
ดีดีดีฮะดีดี
ดีนะ
ดีคน
คือเล่นเล่นบอลเก่งมาเล่นมุกก็ดี
เอออุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแรงนะ
แรงอ่ะ
คุณแรงกับเขานะ
แรงอ่ะ
นี่ทีมคุณนะ
เออเออเถียงป่ะ
อย่าให้พูด
เถียงเถียง
มึงเถียงเขาสักนิดเถอะ
อ๋ออ๋อโอเค
เอออ่ะไหนๆเข้ามาแล้วมา
มามา
เอาเลย
เบา
อ่ะ bout
เบา
bout
อืมนี่ดูนี่ให้ชัดเลย
อ่ะ
เท้า
เห็นไหม
เนี่ยถูก
เป็นไงเป็นไง
เบาง่ายๆเลย
ใช่ลองดิ
อ่ะลองดิ
เบา
โอ้ยอย่าเล่นดิโอ๊กเอาดีๆเพลงเขาหากินเนี่ยเพลงเขาคนดูเยอะแล้วด้วยยอดวิวอ่ะ
ไม่นับถือใช่ไหมทั้งคู่เลย
อ๋อหมายถึงมันเหรอ เอ้า
ครับผม
ซิตี้กับลิเวอร์พูล
ตีลิเวอร์พูล
ให้เขาคิดไป
อ่ะซิตี้ลิเวอร์พูลเพื่อน
ลิเวอร์พูลครับเจ็ดศูนย์คงไม่เกิดขึ้นหรอก มันยากไง
เลขอะไรเมื่อกี้แป๊บ
ทีแรกอะจะโกรธมึงแล้วเสนอหน้ามากูโกรธมันแทนแล้วแม่งเบ้าเหรอเดี๋ยวแม่งซาแม่งซาเวียเดี๋ยวก่อน
สองหนึ่ง
ลิเวอร์พูลบุกชนะ
บุกชนะ
สองหนึ่งนะ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
โอเคโอเคอ่ะได้ยังไอ้เบ้า
ได้แล้วได้แล้ว
เท่าไหร่
ผมว่าด้วยความทีมนี้มันใกล้เคียงกันแต่ว่ามีแค่นุนเยสตัวเดียวที่ยิงไม่ค่อยได้อะ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเลยสูสีแต่ฝั่งนี้แมนซิตี้มีตัวขึ้นมาเยอะอะผมว่าแมนซิตี้ชนะครับ
อืม เท่าไหร่
แปดพันสองร้อยหกสิบต่อศูนย์ครับ
โอเค ระหว่างเนี้ยเจ๊จะไปหาคนอื่นแล้ว มึงคุยกับมันนะเออเออ
โอ้โหแล้วทิ้งขี้ไว้ซะด้วย
เอออ่ะคุณโฟน
สวัสดีครับ
ซิตี้กับลิเวอร์พูล
น่าจะลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลเท่าไหร่
สองสองหนึ่งก็ได้ครับ
ลิเวอร์พูลเบสสองหนึ่งนะ
ใช่
โอเคโอเคตามนี้นะคุณเชียร์อะไรคุณเชียร์ทีมอะไร
เชลซีครับ
อ๋อคุณเชียร์เชลซีอ๋อแต่ว่าให้ลิเวอร์พูลชนะ
ใช่เพราะฟอร์ม
โอเคสองหนึ่งนะ
ครับฟอร์มดีกว่าฟอร์มดีกว่า
โอเคพร้อมดีกว่านะโอเคสองหนึ่งนะ
ครับ
ใช้ได้นะอย่างนี้นะ
พอแล้วครับพี่
เออกูรออยู่เมื่อไหร่จะรำคาญกูดีวะ
โอเคครับขอบคุณ
เอออ่ะที่รัก
อ่ะ
อืมอืมน่ารักจังเลยอ่ะฝากไปฝากไปฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อให้เราด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไอ้นาย ไอ้นาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาดูคลิปเนี้ยพ่อก็ด่ากูเอง
โอ้
เอามา
ผมว่าสามศูนย์
ลิเวอร์พูลชนะสามศูนย์นะ
ใช่
โอเคเท่ากับว่าโอกาสการลุ้นแชมป์ก็ยังอยู่ในมือลิเวอร์พูลเหมือนเดิม
สามศูนย์ ใช่ เดี๋ยวซา
สามศูนย์นะ
ซาร่าโชว์ให้ดู
คุณที่คุณพูดเนี่ยคุณไม่เกรงใจพี่ชายคุณสักนิดเหรอเนี่ย
ฟาวฟาว
ไม่เกรงใจอะ
พี่ชายคุณเนี่ยไอเด็กซิตี้คนเนี้ย
เขาแย่งมามุชไปจากผมอะ
ผมผมได้แชมป์ เอฟ ซี ออนไลน์ครับไปเยอรมันครับผมได้แชมป์ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฟังคำถามกูก่อน
อะไร
เออ
ฟังว่า
ซิตี้กับลิเวอร์พูลน้องนายเขาบอกว่าลิเวอร์พูลบุกชนะสามศูนย์
สามศูนย์
แมนซีแพ้
จริงเหรอ
สองศูนย์เออ
เฮ้ยยอมรับงี้เลยเหรอ
จริงๆเจ๊
เฮ้ยคุณมอบเลยเหรอ
ผมมอบตั้งแต่เกมเล็กแรกอ่ะผมบอกเลยว่าแพ้อยู่แล้ว
ก็คือที่แอนฟิลด์มันแพ้สู้ไม่ได้เลยแพ้ขาดเลยสองศูนย์เกมนั้นอ่ะ
คือ คือมันแพ้ทั้งลูกเกมแพ้ทั้งจิตใจแพ้ทุกอย่างผลสกอร์ความเฉียบคมการเซต
อ่า อ่า
คือแมนซิตี้เจ๊แม่งเล่นแบบเดิมไง
อืมอืม
เราเล่นด้วยวิธีการแบบเดิม
อ่าเข้าใจ
แต่มันอยู่ที่ว่าเอาอะไรมาใส่มัน
อืม
คือเหมือนถ้าปีหน้าเงี้ยเปลี่ยนถ่ายเลือดเก่าออกไป
อืม
ฟูเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาได้
อ๋อคือคุณมองว่าวิธีเหมือนเดิมแต่ว่าตัวผู้ตัวผู้เล่นเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เคยเป็นถูกไหม
วิธีเหมือนเดิมครับ มันไม่ได้เหมือนเดิมมันเลยทำให้ต้องมีการ
อ่าอ่า
adapt อ่าอินเวิร์ดสองตัวปุ๊บแต่โค้งเดิมแหละ
อ๋อเปลี่ยน อ่า โอเคแต่ว่าไม่ไหว
นะ ไม่ไหวว่า
แพ้นะ
ไม่ไหวอาจจะ
อ่ะผมผมจะดีก็ได้สามหนึ่ง
สองหนึ่ง โอ้ยเฮียแม่งใจดี
สามหนึ่ง
เออลิเวอร์พูลชนะสามหนึ่งแล้วก็ซิตี้แพ้
ใช่
สองหนึ่ง
หนึ่งสองนะ
สองหนึ่ง
โอเคอ่ะ
ครับ
คุณเตอร์เตอร์เด็กไก่
ซิตี้ชนะสองหนึ่งไม่ก็หนึ่งศูนย์
เนี่ยเห็นไหม เขาแฟนสเปอร์แท้ๆนะเขายังมั่นใจในทีมมึงเลยฟุมึงแม่งแฟนซิตี้แท้ไม่
ทำไม
ผมผมมองตามหลักความเป็นจริง
มั่นใจเลย อ๋อ
ผมมองตามหลักความเป็นจริงคือ
คุณออกตัวหรือเปล่า
ไม่ออกตัว
เออ
ไม่ออกตัวนัดก่อนก็ บอกอย่างนี้แม่งก็เป็นจริงๆ
เอาเหรอ
กับมาดริดก็บอกว่าโอกาสตกเยอะมากก็ตกจริงๆมัน
โอเคก็ตกแต่อย่างมาดริดมันว่าไม่ได้มันโอ้โหมาดริดมันโหดในบ้านอ่ะดูมันสู้ไม่ได้หรอก
เจ๊ได้ดูว่าเมื่อคืนอ่ะ มันใช้คำว่าเอาคาร์ดอ่ะ
ใช่แล้วแล้วบอลมาดริดอ่ะเขาฉลาดตรงไหนวะเขาฉลาดตรงที่ว่ามึงเล่นต่อสู้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะโยนข้ามดิรออะไรอ่ะ
อ่า อืม อ่าถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม มันไม่ต้องเล่นยากไง
แล้วคือ
อันเช่มันเก๋า
ตอนแรกนะซิตี้แม่งมาดีมากเลยนะมาดีมากเซตโอ้โหจะเอาให้ได้
อืม เออ
พอโดนกำแพงแรกลูกแรกแม่งแตกโป๊ะแล้วเจ๊เห็นปะเอ็มบัปเป้นี่แม่งแบบ
ไปเลย ใช่ใช่มั่นใจแล้วตอนนี้มั่นใจแล้วตอนนี้มั่นใจแล้ว
โคตรเร็วอ่ะ โคตรเร็วอ่ะ
คือแม่ง world class จริงๆอ่ะ
อืมมั่นใจแล้วตอนนี้เอออ่ะ
เผลอๆแม่งบอลลงดอนะ
ก็เดี๋ยวรอดูลองต้องรอดูผลงานอีกเยอะเออซา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซาซาร่าผมอะ
อะไรนะ
ร่าไปไหนอะซาร่า
ซาร่าผมอะ
แล้วคุณน่ะไม่ใช่อะไรคุณไปบอกว่าไอ้ซาร่ากับอะไรนะไอ้บาเป้บอลลงดอคุณดูฮอยลุนด้วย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 
โอ้โห
จบเนี่ยสิบสองนัดที่เหลือของพรีเมียร์ลีกยิงสี่สิบห้าลูก
อ๋อไอไอ ไอคนที่เจ็บ
ยิงให้ยิงให้บ้าไปเลย
คือเวลาดูแมนยูเนี่ยผมก็จะดูด้วยเพราะว่าแบบเราก็ต้องทำคลิปด้วยเนี่ย
อืม อืมอืม
เวลาเราเปิดเฟซทีไรก็จะเห็น พี่โจเนี่ยบนตลอด หอยลุนอะไรเรียกหอยหอยอะไรเนี่ย
เออเออเออ
ทำไมมันตำแหน่งมันไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเจ๊พูดตั้งแต่วันที่มันย้ายมาเลยบอกว่ากองหน้าอย่างเงี้ยมันมันยากคือเราหวังกับมันแค่ฤดูกาลหนึ่งสิบประตูสิบห้าประตูเพราะว่า
อ่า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 อืม
ตำแหน่งการยืนไม่ได้เลย
มันไม่ใช่กองหน้าที่จะมาเป็นพึ่งได้ยี่สิบสามสิบประตู
ตำแหน่งการยืนไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยคือกองหน้าที่ดีเนี่ยมึงไม่ต้องเก่งมากแต่มึงอยู่ให้ถูกที่
เฮ้ยเรื่องจริงนะกองหน้าจริงอ่ะแม่งจะเป็นต้องเร็วขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องแข็งแรงขนาดนั้น
อืมใช่
แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่มันเด่นแล้วมันใช้ได้อ่ะ
ถูกต้องนั่นแหละมันต้องหาจุดจุดแข็งจุดเด่นให้ได้ไง
แต่เดี๋ยวก็มีฮอยลุนผมเชื่อในตัวของมัน
ผมผมจะบอกเลยว่าเรื่องที่ฮอยลุนยืนตำแหน่งไม่ดีเนี่ยผมว่าผมเป็น influ คนแรกๆในประเทศไทยที่พูดถึงเรื่องนี้
อันนี้
เฮ้ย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 
โม ฮะ
กู
ผมว่าผมเป็นคนแรกๆเลยตอนแรก
อ๋อคุณก่อนเหรอ
ผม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 มั่นใจเลยเนี่ยเพราะว่าผมเลยเฮ้ยทำไมฮอยลุนมันทำไมเพื่อนจ่ายบอลไม่ถึงวะตอนแรกเราจะ
เออ
เออ
อืม
มองว่าแบบเอ๊ะ
อ๋อมันปีกมันตัดในไงปีกไม่ค่อยใจเออ
อ่าปีกเอ้ยปีกทำไมไม่จ่าย
อ่า
เนี่ย แล้วผมก็จะมาบอกว่า ผมว่าอีกแง่หนึ่งนะแอบตินิดนึงได้พูดในเทปเจด้วย
อ่า เออใช่ใช่จำได้
ว่าฮอยลุนแม่งยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีหรือเปล่า
ใช่ มันชอบไปอยู่หลังเขา
อ๋ออันนี้คือเขาพูดแรกๆเลยเหรอ
ใช่ ผมผมคนแรกในประเทศไทยผม
พูดพูด ขอขอด้วยได้ไหมแจมแจมเครดิตด้วยไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาอันนี้ของป๋า
อ๋อป่าคนเดียวนะ
เองเองแปลเรื่องอื่นแต่เรื่องนี้ป๋าเอาเอง
ได้ได้ แล้วแล้วที่บอกว่าแมดิสันเก่งกี่โมงนี่ยังไง
อ่าเก้าวิเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อนี่คือเขาพูดเหรอ
กูเองเชื่อไหมกูพูดในไลฟ์อ่ะ เก้าวินาที
เขาพูดเขาบอกว่า
เออ
อย่างเจมแมดิสันนี่จะเก่งปะเนี่ยเก่งไหม
เก่งป่ะ
เฮ้ยแล้วยิงเลย
มันเก่งปะ แป๊บ
แล้ว
เก้าวิ
แป๊บเดียวนับไม่ถึงสิบวิ
ต่อมา แม่งยิง
แล้วแม่งแถมอินง่ายๆด้วยนะ
เออแล้วไปจะไปปาเป้าแล้วจูจูด้วยจูนี่คือจูไอ้นี่นะ
ใช่
อ๋อพูดมาก
ที่จูปากอะที่ทำจูปากนี่คือจูปากจานกุ๊กนะเออไม่ต้องพูด
บ่เอาบ่เอาด้วย
จูลอยคีจูลอยคี
เออจานอ่ะซิตี้กับลิเวอร์พูล
ซิตี้ชนะครับหนึ่งศูนย์
เห็นไหมทุก
ทำไมวะ
ทุกคนเนี่ยมั่นใจในทีมมึงหมดเลยมีแต่มึงคนเดียวแหละที่เป็นแฟนซิตี้ที่ไม่มั่นใจในทีมตัวเอง
ไม่ เจ๊ผมมองตามภาพหลักความเป็นจริง
อ่า
จริงๆคือลิเวอร์พูลเนี่ย
พาคนเหี้ยเลย แม่งเหมือนจมูกเลยไม่รู้เหลี่ยมๆลงมา
อยากรู้เขาถ่ายอะไรกันเนี่ยเออ
นี่ไงถ่ายคอนเทนต์อยู่
ไม่ถ้าเหลี่ยมเหลี่ยมนี่
บ้านอ่ะในบ้านซิตี้เขาก็แข็งแกร่งนะวันที่เจอกับมาดริดอ่ะ
เออ
มันเป็นแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเองแต่มาดริดมันมันคมไง
อ๋อ
มันโหดมาดริดมันโหด
อันนี้
ใช่
พูดไหน
ลิเวอร์พูลซิตี้
มึงฟันธงใคร
ซิตี้ชนะหนึ่งศูนย์
ไอสัตว์แม่ง
ใจเย็นใจเย็น อ่ะเขาบอกเขาบอกเขาบอกซิตี้ชนะอ่ะ
โทษนะบังบังไปหมดเลย
แล้วคุณอ่ะ
มัวมัวแต่จะมีเรื่องกับกู
คุณนิกรซิตี้ลิเวอร์พูลคุณว่าไง
ซิตี้ชนะหนึ่งศูนย์
เฮ้ย
ผมไม่โลภนะเอาจริงๆ
เออ
เสมอก็ดีใจแล้ว
อ่า
ลิเวอร์พูลบุกชนะสองหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเกริ่นไว้ทำไมว่าเสมอก็ดีใจแล้ว
ก็ไม่โลภไง
อ๋อไม่โลภ
แต่ถ้าให้เลือกไง
อ่า
ก็ลิเวอร์พูลชนะ
สองหนึ่ง
สามศูนย์แม่งเลยดาร์วินแฮตทริก
โอเค
ถ้าถ้าเลือกได้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
อยากให้เป็นอย่างนั้น
ไอ้ล่าสุดมันเป็นเป็นอะไรยังไม่ได้ดูเลยไอ้ที่มันยิงจ่อๆแล้วมันจ่อๆเลยเหรอ
ไม่พี่กูบอกว่าขนาดเขาดูเขาก็ไม่รู้ไงว่ามันทำทำไม
ไม่มันจ่อๆเหรอหรือมันเล่นท่าหรือ
มันไม่มีประตูแล้ว
open goal อะ open goal
ความจริงบอลมันก็สุดขาแต่อาจจะมีกองหลังแต่ดาร์วินเขาพยายามยิงเพื่อหนี
ยิงแรงจัด
หนีบล็อกหนีบล็อก
หนีโก
ยิงเพื่อ
ไม่ใช่
เออ
ยิงยิงเพื่อยิงเพื่อหนีทัวร์แต่หนีไม่ทัน
แต่โกออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
กูไม่โกไม่ได้ออกมา
โกไปอีกฝั่งหนึ่ง
โก ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
อ๋อก็คือเนี่ยคือมึงต้องเข้าอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่มึงฟังสิ
เออ
โกเนี่ย
อ่า
เออยังไงพูดไป
มันมาอยู่ฝั่งนี้
เออ
มันโซโบโซโบหลุดมา
โกอยู่ฝั่งนี้
มึงฟังสิ
ไม่ฟังพี่เขาวะโทษนะโทษนะนี่น้องผิดอะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเคโอเค
โซโบหลุดมา
อ่ะคุณว่าไง
ฝั่งขวา
โซโบหลุดมา
เออ
เออโกเนี่ยอยู่ตรงนี้
โกอ่ะอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห
กุ๊ก
น่าหงุดหงิดว่ะ
ฟูน้องฟังหน่อยวะ
เออ
ขออีกทีขออีกทีเอาใหม่ใหม่
เออมากอดทีนึง
รีหัวเออ
ไม่เกี่ยวมาฟังด้วยอยากฟัง
อ่ะเขาเขาขยับไปหน่อยเจเล้งเจเล้งเข้าอยู่หน่อยเออ
โกอยู่ตรงนี้
อ่ะยังไงยังไงเออ
โก
อันนี้แป๊บนึงนี่เดี๋ยวมึง
ฟังก่อน
โอเคโอเคอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้กูอธิบายไงแล้วมึงแบบเฮ้ยตั้งใจพูดดิเออ
อ่าสามสองหนึ่ง
มึงตั้งใจฟังนะ
อ่า
โกอยู่ตรงนี้
อ่าอยู่นี้
ใช่
ตั้งใจฟังดิ
เล่นเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงโมโหเลย
ช็อตเมื่อกี้มึง
มึงโมโหเลย
พูดดิ
ตอนนี้มึงต้องโวยวายกูเลย
อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวกูคุยกับกล้องก่อนมึงนัดกันก่อน เออ
โทษนะเมื่อคืนก็นอนอยู่สามชั่วโมง
เออ
นี่นี่ไอ้ไอ้นี่นายนาย
นาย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 
นายนี่โซโบหลุดโกอยู่ตรงนี้เออโกอยู่ตรงนี้
ตั้งใจพูดดิ
เออไอ้ของกู
เฮ้ย
แค่นี้เอง
เฮ้ยมึงก็ทำได้นี่หว่า
เออ
เอาจริงไม่ยากหรอกมึงไม่เข้าใจอยู่
อ่ะตกลงยังไงนะสามศูนย์นะลิเวอร์พูล
ถึงเหรอ
เสมอก็พอใจแล้ว
เสมอพอใจ
ไม่ถึงหรอก
แรงมุกเมื่อกี้มาแล้วเหรอ
แมวแล้วดีกว่าแมวดีกว่าเพราะว่ามันมันตกท้องช้าง
ไม่ไม่ไม่เผลอเผลอเผลอแม่งส่งลงหมดเลยเมื่อกี้ลงหมดเลย
เออสามศูนย์นะ
สามไม่ถึง
ศูนย์หนึ่งศูนย์
เอาเอางี้ขอแค่ชนะถูกไหมไม่แพ้ไปก่อน
เสมอเอาจริงๆไม่แพ้พอใจ
มามูดยิงหนึ่งศูนย์
เฮ้ยแล้วนี่เขาบอกลิเวอร์พูล
โกโก
อาจยิงเข้าตัวเอง
อ๋อโอนโกน
มามุดคนลบบุรีไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
เด็กมันมีของเด็ก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรูปร่างไม่น่านักเลงเลย
แล้วจังหวะข้ามไปต่อยไปทั้งหงายทั้งเก้าอี้เลยตรงนี้
วันนี้มือดันไว้ตลอดเลยนะ
เอออ่ะเจเล้งเจเล้งซิตี้ลิเวอร์พูล
สองหนึ่งซิตี้สอง
เฮ้ยกุ๊กล็อกกุ๊กล็อกเลย
เฮ้ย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 
กุ๊กล็อก
แป๊บนึงนะแป๊บ
ไอตอนล็อกนี่ทำอะไรได้บ้าง
ใช้มันล็อกเหรอไม่ต้องใช้มันพร้อมอยู่แล้วนะเออยังยังยังเนี่ยยังเห็นใส่สายเดี่ยวมาเงี้ยทำไง
ไอไอใส่สายเดี่ยวอย่างเงี้ยแต่งตัวให้มิดชิดหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย คุณเป็นห่วงเหรอ
ต่อกลัวละสายตาไม่ไหว กลัวห้ามสายตาตัวไม่ได้
มันก็อาจจะรบกวนลี่เล้งตรงๆไงว่าเอออย่างแต่งตัวมาอย่างเงี้ยเอาแบะให้ดูเลย
แบะมือแบะมือ แบะมือให้ดูหน่อยเออนี่แบะมือ
แล้วถ้าถ้ามือไม่ไม่ถนัดแบะ
โอ้ไอ้นี่สู้มือซะด้วยตัวนี้ตกลงซิตี้ใช่ไหม
ซิตี้สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะ
ฮาแลนด์หนึ่งมามุดหนึ่ง
อยู่ก็
แต่ว่าลิเวอร์พูลเองก็ยิงได้ปุ๊บซาร่ายิงเข้าอีกหนึ่งส่วนลูกที่สองของลิเวอร์ลูกที่สองของลิเวอร์ซาร่ายิงซาร่ายิงปุ๊บออกไปเลยออก
ออกไปเลยออกไปเลยนิกออกไปเลย
ออกไปเลยไป ออกไปเลย
อ๋อไล่ไล่ลี่เล้งเหรอ
อ่ะเอากูเนี่ยออกไปดิพวกกูเลยเออ
โอเคตามนี้นะ
แล้วทำงานอยู่ด้วยกันแท้ๆแต่ละคนไอ้กุ๊กอย่างนี้ลี่เล้งอย่างนี้
ขอให้ซิตี้หมดเลยนะคุณทำไมเขาเลี้ยงคุณเลี้ยงเขาไม่เชื่องเหรอหรือไง
อะไรนะ
ทำไมเขาถึงให้เป็นซิตี้หมดเลยอ่ะเพราะอะไร
ไม่อยู่ข้างหลังเขาก็กระทืบผมกันเนี่ยแหละตบหัวผมทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้น่าสงสารจังเลยน่าสงสารจังเลย
ใช่ใช่ใช่โอ้ไม่ใช่วิกเหรอ
พักไปแล้วไหมอ่ะ
ไม่ตั้งใจฟังนะ
อ่ะ
โซโบหลุดมาทางขวา
โซโบเนี่ยหลุดมาทางขวาแล้ว
อ่ะประตูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาร์ติเนสประตูขยับออกมา
ขยับออกมา
ขยับออกมาปึ๊บโซโบจ่าย
เออ
แต่ไม่เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะขัดกันเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเหลืองแล้วเนี่ยไม่ไม่ก็ฟังตั้งใจคืออยากรู้จริงว่ามันคือ
ซ้อมซ้อมไว้ลงไปเตะก่อนเออลงไปเตะก่อนลงไปเตะก่อน
เฮ้ยแม่ง
สั้นๆเลยสองพยางค์นะ โคตรแม่ง
เจ๊ยี่สิบเก้าสามสิบมีนาไปไหนบ้างอะ
ว่าง
อ่ะดีแล้วว่างกันดีแล้วหาอะไรทำซะไม่ว่าง
เห็นมันมีงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวว่าจะไปอยู่เออน่าสนใจ
งานแคคตัส
งานฉลองสี่แยกไฟแดงลาดพร้าวเลย
อ๋อเขาฉลองกันบนห้าง
ฉลองใช่
โอ้โห
เขามีแต่ห้าแยกที่เหลือสี่แยกด้วย
ก็เลยเขาฉลองหายไปแย่ง
โอ้โหดีใจเว้ย
เออดีใจเว้ยเออรถจะได้ไม่ค่อยติดอะไรอะไร
ว่าถ้าถ้าเจ๊ว่างหนูอยากเรียนเชิญเจ๊ไปเป็นคณะกรรมการเพราะว่าคณะกรรมการก็มีบุคลากรคนในวงการมีคุณไตรพุทธลิมแพทย์
ว้ายไตรพจน์ตตะพุทธแค่
มันนั่นไวยพจน์พิสุพรรณ
อ๋อเหรอ ไม่รู้เห็นจะกี้แย่งกันเล่นมั่วเลยต้องปนก่อน เออ แต่ว่าเห็นว่าเอาวันนั้นคุณปัญญานิรันดร์กุลก็จะไปแต่นี่ลูกชายคุณปัญญา
ใครใครครับ
อันนั้นปัญญานิรันดร์กุลสถุนนิรันดร์การ พี่โก้แมนซิตี้ลิเวอร์พูล
ขอแค่ไม่แพ้
ขอแค่ซิตี้ไม่แพ้
ใช่ก็ขอให้ชนะสามอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ขอลิเวอร์พูลไม่แพ้
โอเค
ก็หนูว่ามันมันมีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
อ่ะ
จุงมือบรรดาผู้สูงเกียรติพบกับรุ่นหนุ่มรูปงามเขาคนนี้มาจากใครมาจากมาจากใคร
เหนื่อยนิดนึง
เหนื่อยเหนื่อย
เพิ่งวิ่งมาสุดเลย
ซึ่งเขาคนนี้มาจากใครไม่มีใครไหนทราบ
ซึ่งอาต่อยไตรภพก็เลยบอกเอ้ามึงลงไปทำอะไรในก๋วยเตี๋ยวแล้ว
แล้วยายแกก็บอกว่าถนนมันไปไหนล่ะว่าแต่มึงจะไปไหนล่ะ
เอออ่ะถกไม่เถียงวันนี้
เออ
สักพักถกเถียงก็จะบอกคุณทีตลอดว่าไม่รู้สิเมื่อกี้มายังไม่มีเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่มุกสับล้อ
เอออันนั้นอนุสาวรีย์
เลย
แทบไม่ทัน
ใช้เวลาสร้างกี่ปี
กลับกี่โมงเนี่ยพวกเราอะ
เออกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยโอ้โหรองเท้ารุ่นนี้ของจริงสวยน่าดูเลยนะ
อันนี้ของจริง
อ๋อเหรอของจริงของแท้เหรอ
ประเทศจริงผลิตมา อะไรอ่ะ
โอเค
เออเออเออ
เออ
เอาขึ้นด้วย
ลุก ลุกลุกมามา
ลุกได้ลุกได้
ลุกได้นะ
อยู่แล้วได้
ยืดอันเนี้ยยื่นมือช่วยแล้วขอหน่อย เฮ้ยทำไมมือยาวมือฝรั่ง
ไปยาวด้วยกัน
ด้วยกันแม่งเลย
ยาว
เออโคตรแม่งเลย เออ
เออ
พี่โก้ช่วยดึงเจ๊ขึ้นมาหน่อย
ไอ้โซฟาที่ดีว่ะ แต่เหม็นไปหน่อย
โอ้ยทับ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 
ดึงเจ๊
ทับทับ
ทับบก
ไม่ทับขาเนี่ยไม่ได้เลยโอ้ย
อ่ะ ก็ตามนี้
ไปเที่ยวซ่องไหมวันนี้
เดี๋ยวนะปกติปมกับชบอันนี้ซ่องเหรอ
พวกคุณไงไปเที่ยวซ่องกัน
คุยแล้วไงซ่องเจ๊กิฟอยู่หลักสองหลักสองนิเวศ
ผมไม่เคยไป
บ้านที่เข้าไปเลี้ยวซ้ายป่ะ
ขวาขวาขวา
อ๋อไอ้ที่ประตูสีประตูสีม่วงป่ะ
สีน้ำเงินสังเกตแต่มันต้องสังเกต
อ๋อแล้วทำไมสังเกตอ่ะ
มันเห็นอยู่แล้วล่ะมันเห็นอยู่แล้ว
ก็คือซ่องเจ๊กิฟเลี้ยวขวาหลักสองนิเวศ
มันเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่
ใหญ่ๆเลยป่ะ
อันนิดเดียวอันนิดเดียว
แล้วถ้าไม่สังเกต
ไม่เห็นไง
อ๋อแต่ถ้าเลี้ยวถ้าไปขึ้นไปหลักสองนิเวศอะยังไงเห็นแน่
เห็นแต่ต้นไม้บังแต่ต้องเกตสังเกตนะ
อ๋อแล้วถ้าไม่สังเกตอ่ะ
จะไม่เห็นไงไอ้ที่จบไงวะมึงนั่นเลย
สิบสามว่างไหม
สิบสามว่างไหม
ก็ดีนะมียุทธอยู่ไหนอ่ะ
ผมได้เออ
ผมได้อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นคร
แต่ก็พี่อยู่กี่ปีอ่ะ
อยู่สองปี
ไอ้ผมอยู่ปีกว่าไม่เจอพี่เลย
กูอยู่สองปี
เอาไม่มียายเร็ว
ยายเร็ว
เอออ่ะตามนั้นเดี๋ยวคืนนี้รอลุ้นกันซิตี้กับลิเวอร์พูลเจว่าลิเวอร์พูลบุกชนะ สองหนึ่ง
ซิตี้ซิตี้ แพ้แน่นอน
ซิตี้แพ้แน่นอนอ้าวตะกี้มึงบอกว่าซิตี้ชนะอยู่เลย
มึงพูดอย่างนั้นเหรอ
ไม่จริง
มึงพูดอย่างนั้นได้อย่างไร
โอ้เป็นการมีเรื่องเป็นการมีเรื่องที่ปลอมมาก
โอเคตามนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยทั้ง เอ็น อาร์ Sport แล้วก็ เจ ดี Sport เฮ้ย Jdumofficial
โอ้โหเหม็นมากเลยช่องนี้ อ่ะกุ๊กฝากร้าน
ก็ฝากร้านบุหรี่ไฟฟ้าด้วยครับก็ กำลังเป็นกระแสเลยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าที่เป็นแบบว่ามีสารอะไรพวกนี้ที่ขาย
บุหรี่ไฟฟ้านี่คือที่ว่าแดงยี่สิบสีสี่สิบป่ะ
ไม่อันนั้นสนุกไฟฟ้าอะไร
นี่แก้ให้
โอเคโอเค
งั้นไม่งั้นเดี๋ยวติดคุก
ติดก็ติดไปนี่ไม่ใช่ช่องผม เขามาจับใครวะ
จับกูนี่
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวไม่มีเจ๊สักคนน่ะใครจะพาอาจารย์เที่ยว
ไม่เป็นไรมีพี่นิกอยู่ อ้าว
เฮ้ย คนไหนชื่อนิกวะ
นะล่าสุดนี่ช่องพ่อที่เอาพ่อป๋องมา
อ่า
เขาพูดถึง mention ถึงเรานะว่าเราอ่ะพาเขาเที่ยวเสียคนเราพูดถึงชื่อเราสองคนเลย
โอ้โห
ในคลิปพ่อป๋องอ่ะ
ไอ้แก่ทุกวันนี้
มันก็ต้องแก้ตัวไปก่อนไง คนสนิทกันนะไม่ถือกันหรอกใช่ไหมคนเล่นตลกกันนะ
ออกออกตึ๊ดเลย
นั่งแบบนั่งทำงานแล้วฟังเพลินๆเอามีชื่อกูด้วยดีกว่า
เล่นคนเล่นตลกกันเนี่ยถือสากันเลย นะจริงๆก็เราสามคนไม่เคยเอางี้นะอันนี้จากใจนะเราสามคนเนี่ยไม่เคยอยู่ในที่เที่ยวที่เดียวกัน
เอางี้จากใจเลยนะแยกจากสามออกมาได้ไหมแยกออกมาคนหนึ่ง
เอางี้เราสองคน ชวนนิกหลายครั้งแล้วแต่นี้ไม่เคย
ไม่เคยไป
ไม่เคยอยู่บ้านเลย
กูไปอีกร้านหนึ่งไม่ใช่อะไรอ่ะ
เอออ่ะลาหน่อย
ฮะ เออเออ
ทำตัวลา
แม่งร้องอย่างนี้ป่ะวะแม่งร้องอย่างนี้ป่ะ
ดีว่ะ
กูยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่ยังกบร้องไงกบ
อะไรนะ
กบกบ
น่าจะเจอกันมาตั้งนาน
สิงโตสิงโตร้องไง
สิงโตร้องไง
สิงโตสิงโตก็ว้าว
เอาไปอยู่ต่อเลยได้ไหมไม่เอา
ไม่เอาความจริงมึงต้องเอาสิงโตอินเตอร์
แล้วเสือร้องไงเสือ
นอนมันสิเป็นยา
เป็นแล้วคิงเสือร้องไงเสือ
เคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า
โอ้ยเสียดายเสียดาย
พ่อแม่กินเหล้ากันทุกวัน
พ่อแม่ปวดร้าวกันทุกวัน
ขี้เมาดิบ้านเนี่ย
เออแล้วแมงงองแงงร้องไง
ไอ้โดมคันเลยกลับ
ซิงเกิลไหนวะเฮีย
เทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ